เคล็ดลับหนึ่งเลยนะที่ทำให้คุณปิดการขายง่าย เจรจาต่อรองและสำเร็จ หรือว่าทำคอนเทนต์และ success เคล็ดลับนี้สำคัญมาก คือเคล็ดลับของระดับพลังงานตอนที่คุณทำตามกฎ manifest เนี่ยเขาไม่สนใจว่าการกระทำของคุณมันเป็นยังไง แต่เขาสนใจว่า feeling ตอนที่คุณกระทำมันเป็นยังไง ดังนั้นคุณจงรักษาระดับพลังงาน คุณจงรักษาระดับ feeling ของคุณ พอเวลาที่คุณไปหาลูกค้าเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าเราไปขอเขา คุณอย่าไปคิดว่าถ้าเขาไม่ซื้อแล้วฉันจะตาย คุณอย่าไปคิดว่าโอ้มันลำบากมากเลยเขาคงไม่ซื้อฉันหรอก อันนี้คือการไปด้วยความขาด state ความขาดเมื่อไหร่ก็ตามที่มี state ความขาด เมื่อนั้นคุณจะดึงดูดความขาดกลับเข้ามา แต่ถ้า state ของคุณคือ state ของความเต็มพอเราไปเจอลูกค้า ผมจะไม่คิดว่าโอ้ถ้าเขาไม่ซื้อจะคงแย่ ผมจะคิดว่าถ้าสมมุติว่าเขาซื้อผมจะรู้สึกยังไง ถ้าสมมุติว่าเขาตอบตกลงจะรู้สึกยังไง ถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ผมต้องการผมจะรู้สึกยังไง พอถามขนาดปุ๊บ state อารมณ์มันจะเป็น state อารมณ์ของความเต็ม มันไม่ใช่ state อารมณ์ของความขาดเว้ยเพราะเป็น state อารมณ์แบบนั้นเนี่ย อีกฝั่งก็สัมผัสได้ว่าคุณมาแบบเต็ม คุณมาแบบมืออาชีพ คุณมาแบบมั่นใจ คุณไม่ได้มาแบบขาด เหมือนกันพอเวลาคุณทำคลิป ถ้าเกิดคุณทำคลิปด้วยความขาด โอ้โห ถ้าเขาไม่ดูฉันคงแย่ อันนี้คือคำการในคลิปด้วยความขาด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องไปด้วย state ของความเต็ม ไม่ใช่ไปด้วย state ของความขาด universe หรือจักรวาลก็จะตอบสนองตอบรับในสิ่งที่คุณเป็นเหมือนกัน ถ้าวันนี้คุณไปด้วยความขาด อ๋อ คุณขาดใช่ไหมจักรวาลก็จะเอาความขาดความขาดมาให้ แต่ถ้าเกิดคุณไปด้วย state ของการเต็ม จักรวาลก็จะนำเสนอความเต็มมาให้คุณ เนี่ยคือเคล็ดลับ สนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกด subscribe ได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้แบบนี้ครับ